สบายดีเนาะมันนี่จะมาให้คลิปบอกเกี่ยวกับาดาวโดดดาวโดดเพลงใน YouTube เนาะบางคนกับว่าอยากโดดเพลงใน YouTube แต่ว่าบูบูวิธีเนาะมันนี่ยันข่าวเจ้าก็ได้มีวิธีเนาะเห็นมาเซนซ่าเห็นเขาเห็ดมาเซนซ่าได้พผลมาเซนบางคนนี่อยากโดดแต่ว่าบูบูจะก,กินโดดแล้วเด้ออยากฟังเพลงแล้วบมมีเงินเนาะเข้ายู u ูบกับ nhạc ดาวเธอมีเงินเลยยักโดดมาว้วสาสนะนี่จะไปบอกเนาะไปพบกับคลิปเลยเนาะขั้นตอนที่หนึ่งเนาะกับโทรศัพท์ของทุกคนก็อาจจะเป็นแบบนี้เนาะเข้าไปว่าบอล YouTube เนาะที่เทาต้องการโดดเพลงเอ่อเทากับสมาร์ทพิมพเนาะพิมมาเพลงที่เทาต้องการโดด ตัวอย่างว่าเพลงอ่ะอยากเป็นลูกเคยขึ้นมานี่เนาะขึ้นมาแบบนี้แล้วทุกคนก็นอาจจะเห็นเนาะเบื้องขวามือเนาะบอลสามสามปุ่มนี่เนาะเฮากับกดเข้าไปบอลสามปุ่มนี่มันก็นอาจจะขึ้นมาแบบนี้เนาะเท่ากาับติ๊เข้าไปกดเข้าไปบอลเขาเขียนว่าเซเซเ,เนาะมันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะเฮากา็ไปบอลกด่ซ่าคัดล็อกกระลิง เขาก็เฮซสว่าคัดล็อกแล้วเนาะหลังจากนั้นเขาก็ออกจาก u t u b e เนาะเขาก็ไปเข้า Google Google เนาะในโทรศัพท์เขา้า Google แล้วเขาพิมพ์พิมพ์ว่ายทีเขาจากโหลด mp 3เขาก็เฮด mp 3ายากโหลดเป็น mp 3หรือว่า mp สเนาะ mp 3มันก็ขึ้น mp ล้วเขาก็เข้าไป เขาจะเขียน YouTube เนาะนี่เนาะ MP3 มพีสาโคเบอร์นี่นนบป่แม่นบล่กับบูอาร์นังกิดได้เนาะเข้าไปบอน,นี่ MP3 เขาเห็นไหมเนาะถ้ามันโดดมันเด้งขึ้นมาแบบนี้แล้วเขาจะเขียน MP3 m p ีเนาะอยู่เท่งนี้บนห้องนี่ท่งบทนบุทบุญมีหนงังสือนี่นเนาะเลาก็กดข้างกดข้างเขาจะเขียนคลิปนี่เนาะคลิปบอนสิว่า าก็กดเข้าไปเนาะมันก็จะขึ้นมานีเนาะขึ้นมานีอ่าบอลที่เราคัดล็อกจาก YouTube เมื่อกี้กดเข้าไปเนาะกดเราเขาก็กดเจอบอลน,นี้ว่าเป็นอย่างโคเวอร์นะเขาก,กดใส่เนาะ้ามันโดดขึ้นมามันก็อาจจะขึ้นมาแบบนี้เนาะอยากเป็นลูกเคยขอเขียนนี่ยู่นี่ขาเขียนว่าดาวโดดเนาะ M P 3 M P c เขาก็โดดดาวโดดเนาะ กำลัง Download. Download ดาวโดดดาวโดดโปรไฟล์สำเร็จแล้วเขากา็เขาไปเบิงลองเบิงเนาะเขาไปเบิงในในเื่องโทรศัพท์เบิร์นในเื่องโทรศัพท์ของทุกคนเนาะมีเนาะดาวโดดเนาะอยากไปลูกเคย นี่เนาะเพลงดีเฮาโดนเมื่อกี้นี่เนาะกะัเพลงอยากเป็นลูกเคยที่โดนมาเนาะกับวิธีก็ง่ายๆเนาะทุกคนก็สมา์ทไปเฮ็ดตำวิธีที่บอกได้เนาะขอขอบใจเนาะ